เมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์เท่ากันส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบต่อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดครับห่างกันแปดเซนนะครับอายุสิบเจ็ดต่ออายุสามสิบสี่ครับสิบสามไฟชนะเจ็ดแพ้หกครับสำหรับมาทันส่วนหลีเฟยนั้นสิบเก้าไฟชนะสิบเอ็ดแพ้หกเสมอสองครับ นักชกจากจีนนะครับ มาทันนั้นพักและฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเพชรหนุ่มน้อยครับเป็นนักชกจากพัทลุง ในขณะที่หลีเฟยนั้น ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอเดชดำรงครับแม่ สอเดชดำรงคนที่สองครับ หลีเฟยขยับแม่มาทันพยายามจะวางซ้ายหลีเฟยขยับเข้ามาพยายามจะสาวหมัดเข้าใส่โอ้เจอแข้งซ้ายเลยครับ แข้งขวามาครับมาทัน หลีเฟยเบียดเข้ามามาทันกระแทกหมัดแย็บซ้าย พยายามจะเตะซ้ายนะครับ เดินครับหลีเฟยยังคงเดินแล้วครับ แหย่เข้ามาพยายามจะสาวหมัดเข้าใส่ครับโอ้โหแล้วจังหวะเสียบเข่า ของมาทันหลีเฟยโยกเข้ามามาทันวางซ้ายไม่โดนนะครับ ขยับโยกเตะขวาครับมาทันหลีเฟยเบียดเข้ามา พยายามจะเบียดแล้วครับหลีเฟยนักชกจากจีน โอ้โหแข้งขวาของมาทันโยกแล้วดึงแล้วคลึงแล้ว หวดด้วยขวาครับ อ่า หลีเฟยนั้นมีหมัดแล้วครับแม่ มาทันดึงนิดเดียวครับ
เอาละครับต้องบอกว่าวันนี้นี่มาทันหรือเปล่าครับพี่น้องพี่
อือหือ
พี่อ้นอืม นี่ลีฟวยนี่ควบเลยครับอ้าว
อ่า เป็นการต่อยในรูปแบบ kickboxing นะครับ
อืม
ห้ามจับคอตีเข่าห้ามเกี่ยวขาคู่ต่อสู้ห้ามฟันศอกครับ โอ้โหจังหวะเตะขวาต่อยขวา หลีเฟยพยายามจะต้อนแล้วครับมาทันโยกเข้ามาโอ้โหนี่ครับจังหวะสาวหมัดหนึ่งสองเจอแข้งขวาสวนเลยครับ
อืม อืมอืม อ่า จะเป็นพลังหมัดของลีเฟยครับหรือว่าพลังแข้งขวาครับอืมอ้าว
พยายามจะใส่ลูกขยันแล้วครับนี่ครับแข้งขวา อือหือ หลีเฟยเบียดเข้ามา หลีเฟยนี่แกคิดช้าทำช้าหน่อยแต่แข็งแรงแข็งแกร่งนะครับ อ้าวแล้วครับแข้งขวาโอ้โหเจอเหมือนกันครับหมัดของหลีเฟย
นี่ดาราดาราป่าตองคอมแบทลีกนะครับแล้วก็ดาราป่าตองไฟไนท์ลีเฟยครับอืมอุ้ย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 
โอ้โห เออ อืม เออพลาดไปโดนกระจับครับโอ้โห อ่า
จังหวะเตะหรือว่าจังหวะถีบไม่แน่ใจนะพี่อ้นนะ
อ่าไม่แน่ใจครับเดี๋ยวเรามีภาพช้าให้ชมนะครับ
อ่า
อ่าหลีเฟยยังคงเดินเข้ามา มาทันขยับโอ้โหแข้งขวายังไม่โดนครับแม่มีดึงนะครับมีดึงนะครับหลีเฟย
อืม
อ่า
เริ่มมีลูกเก่าเหมือนกันนี่อ้าว อืมแกควบมาเลยครับควบม้ามาเลยครับ อ้าวหมัดซ้ายครับหมัดซ้ายอู้ยหมัดลำตัว
อืม อ่า
อืม
โอ้โห kickboxing อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ kick ก็คือเตะ boxing ก็คือต่อย
อ่าคะแนนจะเยอะหน่อยนะ
อ่า ใช่ใช่
คะแนนเตะกับต่อยเนี่ยจะเยอะ
อ่า
อืม
หมดยกครับ
อ้าวแยกแยกแยกแหม แหมแกบอกฮะ sorry sorry sorry
บางทีบนเวทีนี่หูอื้อ
อืม
มาดูภาพช้านะครับจังหวะ เสียบอย่างนี้ได้นะครับ ไม่ได้ตีเข่า อ่า ลีเฟยพยายามจะเบียดจะเจอแข้งขวาของมาทัน ลีเฟยทิ้งด้วยหมัดขวานะครับจังหวะฮุก อ่า อ่า นี่ครับพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวแล้วครับ อืม แข้งขวาของมาทันครับ โอ้แลกกันสนุกแล้วครับ
Ladies and gentlemen, in the next competition, we have women fighting Muay Thai and the Championship Patong Combat League. มาเรามาดูคู่ต่อไปครับ เพลงเอกครูโอมวยไทยครับจากสงขลา เจอกับเพชรมะนาวสดบินลายิมครับจากพัทลุง แล้วก็ขอขอบคุณครับ Miss Megan from England. Thank you very much.
ยกที่สองครับ อ่าแข้งขวา อ่าลีเฟยพยายามจะต่อยหมัดเจอแข้งขวาสวน
โอ้แกควบมาเลยอ้าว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 แม่
เอ้าหุ้ยอ่าอ่าอ่า
อืม
อืมฮึ
แกควบมาเลยนะอ้าวโตได้มาทุกแม่ จิ้มลำตัวอ้าว
โอ้โหจังหวะวางขวาของมาทันอ่าพยายามจะตบด้วยฮุกขวาครับอือเจอแข้ง
อืมสุดๆไปเลยครับอ้าว มีดึงนะมีดึงมีหลอกนะเออแม่ตบหมัดหนึ่งสองอืม
โอ้ยโอ้ย
โอ้ ยอ้าว
เอ้า
ล้นเลยครับโอ้โห
โอ้ อ่าเจอไปหนึ่งนับครับ
มีปัญหาเลยครับ คำว่า problem มาแล้วครับแม
อืม อ่่า
อืมอ้าวเจอทีบ
อืมฮึ อ่าพยายามจะฮุกขวาครับ ลีเฟย มาทันขยับ
ล่าสุดแกก็ชนะคู่ต่อสู้มานะชนะน็อกมานะพี่ยศนะความมั่นใจมันเกิด
อ่า โอ้โห เอาจังหวะดึงมาทันวางขวายังไม่โดนครับอ่ะเบียดเข้ามา เดี๋ยวเสียบเข่า อ่า
อืม อ่าก็เดินต่อครับคึกแล้วเกิดครับไม่รู้ไปกินอะไรมาครับ
อืม
โอ้โหคึกยังกับม้าเทศเลย
อืม เอาแล้วสายมาสายคืน โอ้โห จังหวะต่อยหมัด โอ้โหเอา เอาเอาแล้วครับโอ้โห
แลกกันไปเลยครับแลกกันไปเลยครับอ้าวให้มันรู้กันไปเลยให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลยอ้าว มามาทันมาทัน
โอ้
ลีควาย
จังหวะเร่งเกมก็ทำได้ดีเหมือนกันครับอ้าว อ่า ต้องถอยออกมาลีเฟยทิ้งน้ำหมัดซ้าย
โอ้โหครับนี่ครับแลกกันไปเลยครับอื
อืม
ให้มันรู้ดำรู้แดงกันไปเลยพี่อ้นนะ
โอ้โห เอาลีเฟยทิ้งด้วยหมัด มาทัน อืม โอ้โหดูครับเอามาทันพยายามจะเร่งเกมแล้วครับหมัดขวาเสียบด้วยเข่าอ่า อ่าหมัดขวามาหมัดขวามาเสียบด้วยเข่า
อ่า ผลัดกันได้ผลัดกันโดนครับโอ้โห
หมัดขวามา โอ้โหเวลาแกเร่งเกมนี่ทำได้ดีเหมือนกันครับมาทันเอาสาวหมัดเข้าใส่ครับ อือหือแลกโอ้โอ้แล้วเสียบตี ทิ้งน้ำหมัดโอ้โหตบด้วยฮุกเอาแข้งขึ้นหรือเปล่าแข้งขึ้นโอ้โห มาให้ มาอ้าวแข้งขึ้นแล้วครับ
โอ้โหเอาผลัดกันได้อื
โอ้โห
สุดเต่งครับอ้าวโดนเอาคืน
เอา เอาโอ
โดนหมดยกหมดยกโอ้โห
้
แม่
ยอดเยี่ยมครับแม่มวยสนุกดูแม่โปรโมเตอร์นี่มีความสุขครับ
โบนัสต้องมาอีกแล้วคู่นี้นี่
ดูภาพช้าครับ โอ้โหจังหวะฮุกขวานะครับ อ่านี่ครับโอ้โหหล่นทั้งยืนครับ กรรมการต้องนับครับอ่า อืมฮึ อะไรหลังจากนั้นนี่พยายามจะเอาคืนแล้วครับ คือก้าวเข้าไปเสพอย่างนี้ไม่ผิดกติกานะครับดูครับ อ่า เดี๋ยวสาวหมัดเข้าใส่พยายามจะเร่งเกมครับมาทันทิ้งน้ำหมัดขวาทิ้งน้ำหมัดขวาแล้วเติมด้วยแข้งขวาครับ โอ้แลกกันมันจริงๆครับ
ครับ
อ่า
ครับยกที่เหลือครับอีกหนึ่งยกนี่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะพี่ยศนะ
อ่า
มา
แล้ว kickboxing นะครับ
อ่ามองยังไงก็ได้
นับ นับนี่ไม่รู้ว่าจะมีผลหรือเปล่า
อ่ามองไงก็ได้ครับมองให้เหมือนกับประการแล้วกัน
อ่า น่าจะน่าจะมีผลนิดๆแหละครับ
อ่า
อ่า
โอ้โหครับหมัดนี่ครับอืมเอาไม่มีอะไรจะเสียก็แลกไปเลยครับหมัดเจอหมัดมันต้องอย่างนี้ครับมาดิครับ
เอ้าก็มาดิครับ
อ่า อ่าเด็กพัทลุงใจกว้างโอ้โห
โอ้โห
แม่ใจสู้อยู่แล้วครับอืม
แพ้ชนะไม่เป็นไรต่อยอย่างนี้นี่ชนะใจคนดูเลยครับ
อ่า
เอาเอาขยับทีบทิ้งด้วยหมัดขวาทิ้งด้วยหมัดขวาเสียบด้วยเข่าขวาทิ้งด้วยหมัดขวาโอ้โหเจอฮุกขวาคืน
อ้าว แม่เจอหมัดซ้ายครับแม่แกคึกต่อครับหลีเฟยดึงเฮ้ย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 
เอาเอาว่ากันต่อครับขยับเข้ามาทิ้งด้วยหมัดครับ
โอ
โอ้
้
ยจังหวะฮุกครับ
มา
โอ้โหเดินเพลินๆครับแม่พยายามจะเอาคืน
โอ้โห มาไม่ทันแล้วครับแบบนี้มาไม่ทันแล้วครับโอ้โห
โอ้โหปิดเกมได้สุดยอดครับลีเฟยโอ้มาดูครับอ่าลีเฟยโดนเหมือนกันนะครับมาทันพยายามจะเร่งเกมนี่ครับโดนต่อโดนอือหืออ่าแล้วมาดูจังหวะครับโอ้โหขยับจะก้าวเข้ามาครับฮุกขวานะครับอ่าดูอีกมุมหนึ่งครับอือหือเต็มเต็มเลยครับอ่าโอ้โหแล้วขึ้นมาพยายามจะลุกขึ้นสู้เลยครับแต่อือหือ
By the way of knockout and the winner, Li Fei. 中国加油！中国加油！中国加油！谢谢啦，谢谢。And congratulations again for the new champion from China, Li Fei.